นู่นน่ะไปอยู่ที่สว่างสว่าง
นี่ลูกมานี่เร็ว
ไปอยู่ที่สว่างไปนู่นเล่นเบาะเขียวไป รำกี่รอบวันนี้นะ รำกี่รอบ หนูรำกี่รอบ หนูรำกี่รอบคะ รำกี่รอบถามก่อน
ไม่รู้จักคำว่ารอบ
รำกี่ครั้งรำกี่เพลงกี่นี่ กี่เพลงครับ กี่เพลงเลยเหรอ เขารำรอบละ3เพลงเราไปรำกี่เพลงได้ไง ฮะ
มานี่ลูกมานี่เร็ว
ใครเปิดให้4เพลง ยังไม่พอเหรอพอแล้วมั้งพอแล้วมันหมดแล้วเอาอีกอ่ะ เยอะไปเหรอ ใส่มือเรานั่นแหละเราใส่มือเรา
ร้องเพลงชาติให้ลุงฟังดิ ร้องเพลงชาติให้ลุงฟัง ประเทศประไทยแล้วเมื่อกี้น่ะ
หิวข้าวแล้วเรา ไอ้ลำมาแล้วหิวข้าว ลำมาก ใส่มือเลยนะใส่มือให้ ใส่มือนี้ใส่มือ โอ้
อร่อยใหญ่เลย
เดี๋ยวเสียงจะกันเลย เม็ดข้าวเปลือก หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วโอ้ยกินเกลี้ยงแล้ว
โอ้
โอ้ย โอ้ยอร่อย
อร่อย
อร่อยว่า อันนี้อร่อยครับแอปเปิ้ลดีป่ะ กินแล้วนี่กินแล้วเปลือก
เสือยังไม่ได้กินน้ำเลยตั้งแต่มา
น้ำดื่มเอา
อย่าเพิ่มมากินนะมันกินข้าว
ไอ้คำนึงก่อนคำนึงก่อนนี่ปอกให้แล้วไม่ใช่เหรอเสียโอกาส อ่ะ คำ เอานี่กินใส่กล้องให้หน่อย เอา ดิ มาถึงชั่วโมงแล้วนะครับโอ้ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับไม่ทันดูแล้วชั่วโมงกว่า
แม่มาแล้วนั่น ปล่อยแม่มาเอาชุดนักเรียนด้วย
นี่ก็เริ่มมะพร้าวถึง มันเริ่มเป็นหนังแล้วมันถึงนี่แล้ว
เอาให้
มือแรกของเสือพาไปที่นา
มะพร้าวถึง
ที่วังปู่นะคะจ้ะ
เขาเรียก ข้าวโพดคลุกน้ำตาล
เอาไหมแกงหน่อไม้ภาษามา
ไม่เผ็ดหรอก
พรุ่งนี้ดีกว่าย่า
ไม่ได้ใส่แล้วจะเผ็ดยังไง
สองอย่างแล้ว
เออ
อะไรนะ กินข้าวก่อนนี้หมูทอดก่อน
อิ่มแล้วมั้งข้าวกินเยอะแล้ว ค่อยซื้อขนมจีนให้แล้วขนมจีน
ต่อคอยต่อคลิป
ขากล้องเราอยู่ไหน
ฮะ
ขากล้องเราอยู่ไหน
เออ
เอาจาก
ขนมจีนแกงใต้ปักใต้
ลืมไว้ที่ไหนเอาไอ้ไลฟ์สดอยู่ไหมอ่ะ
ไลฟ์สดมันเป็นแบบนี้แอน
ค่อยอุตส่าห์ใส่แมสเดินเข้าไปร้านไอ
สามอะไรนี่
เขาเรียกอะไร
มันเป็นอะไรมัน
เทศกาลอาหารอยู่วานอนน่ะ
ไหน
เออเคยเห็นอยู่หน้าโรงเรียนวานอน
เอองง
มันเป็นอะไร
อ๋อเวลามันไม่ใช่แล้ว
ค่อยใส่แมส
เวลามันไม่ใช่แล้วเนาะ
เวลามันกระโดดแล้ว
นั่นเดินเข้าไป
ไลฟ์ตั้งแต่รำเปล่า
มาไลฟ์ตรงนี้แหละ
เด็กมาเดียวร้องวิ่ง
โอ
แล้วมัน
้
ไปกูนึกว่ามีพิษใคร
อะไรมันเป็นสามมันเป็น17โอ้
โอ้โหใส่แมสยังจำได้
-317 จุด
ไม่รู้มันเป็นอะไร
เว้ย
เสือแบบใหม่บอก
ฮะ
แบบใหม่วะนี่
รู้ใช่ไหมใครไม่จำไม่ได้เลยใช่
เวลามัน
อ๋อ
ไหม
ไม่รู้เลย
มันเพี้ยนเวลามันเพี้ยน
เออเปลี่ยน
เวลามันไม่รู้เลย
เขาขอถ่ายรูปใหญ่
อืม
โรงเรียนโอมนั่นแหละ
อืม
แต่เป็นเด็กผู้หญิงทั้งหมดนะเด็กผู้หญิงแล้วผู้ชายด้วยเป็นกลุ่มนะกลุ่มก็กินอาหาร
อืม
ถ้าใส่แมสเขายังเห็นจำเขา
ทำไมได้ครึ่งเดียว
อ๋อก็บอกว่ามันเสีย
ได้ อุตส่าห์ใส่แมสไม่ให้ใครรู้
มันถ่ายได้อยู่มันลงได้อยู่
มันเป็นยังไงนะ
ถ้า ตอนลงอะมันจะได้อยู่
นี่
อ๋อเวลาลง
เนาะ
มันเห็นหมด
ปกติ
อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวรอไปซ่อม
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
อืม โอ้
ยี่ห้ออะไรเสือ
ข้าวอะไรเสือนี่
เสือ บูนหมื่นนะ
มู
อืม
เอากินกินมันไม่เจบ่เนี่ย
เออกิน
ห้ามเล่น
ก็อิ่มแล้ว
อ่ะเสือ
ใครเล่นจะเป็นงู
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สัก10 นาทีก่อน
ใครเล่นข้าวจะเป็นงูให้ดู
อืม นั่น เจ็บ
มันเปิดการมองเห็นก่อน
เจ็บ รู้จักตอบแม่แล้วนะตอนนี้
บ่อยากให้งูเข้าบ้านไงซื้อต้นมังหน้าไปปลูกหลังบ้าน
อืม
บอก ต้นมะนาวนะ
ต้นมะนาว
เอ้ยหลังบ้านคอยมีมะนาวแล้วต้นหนึ่ง
เขาปลูกต้นมะนาว ล้อมบ้านงูเข้าบ้าน
อ้าวอย่างงี้ต้องปลูกล้อมบ้านบอก
ก็ปลูกไว้มุมใดมุมหนึ่งแล้ว
ด้านหลังแล้วมีอยู่ด้านหลังปลูกไว้ลูกไอ้ต้นหนึ่งแล้ว แล้วก็เอามะนาวไปไว้แต่ละมุมลูกหนึ่งลูกหนึ่ง จริง มะนาวนะโยนไปเลยนะตรงนู้น ก็บอกว่ามีเอามะนาวไปวางไว้งูจะไม่เข้าใช่ไหม เอาไว้หน้าบ้านหลังบ้าน <laughs> ซื้อมะนาวไปวางไว้
โอ้ยอ่ะเสือถ้ากินอันนี้แหละอิ่มแล้ว
เอา
นี่มันเข้ากันพอดีเลยนะตำถั่ว
bye bye
หมูทอดเนี่ย
bye bye good night
เมนูที่เขากินตามร้านอาหารนะเนี่ย
อะไรนะ
อาบน้ำแล้วก็ไปหาป้าแอน โอ้ยเอาจนได้เนาะ แม่ก็บอกว่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ยเขาต้องรีบไปขึ้นรถแล้วเพราะว่าเขาจะกลัวคำแม่เขาเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่แหละแล้วเขาจะบอกแม่เขาอาบน้ำเสร็จแล้วจะไปหาป้าแอน
จ้า
<laughs> เบิ้งเบิ้งเบิ้ง bye bye good night นอนหลับฝันดีลูก จ้า
ถึงบ้านก็ลืมอยู่แล้ว
เออ
ใช่ ออกไปจากมุมนู้นมันก็ลืมแล้วมันลืมปีแล้ว
ตำถั่วกินให้หมดเด้อให้เอามาจาก
อ่ะนะ
อ๋อนี่แหละคนตำก็มากิน
สวัสดีค่ะสวัสดี FC อยู่ช่องสาวเจ้ยเนาะ
คนล้างก็มากิน ใครบินใครข้าวพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ อืม
ไปบ้าน
เจยไปกินข้าวเด้อ เจยไปกินข้าวก็อยู่กับสาวแอน นะคะ ป้าดเดี๋ยวนี้เจยมีคนดูหลายเนาะ
คนดูหลายแล้ว
เออภูมิใจเถิด
มารอบนี้เจ้ยเปิดการมองเห็นแล้ว
อืม แม่บุญถิน
คลิปเดี๋ยวเรามีโฆษณา
ทำอะไรทานกันคะแม่บุญถิน
ถ้าตอนนี้
FC ถามทำอะไรทานกันคะ
ตำถั่วลาย
อืม
ทำคลิปลง
<laughs> ตำถั่วลายเสือ
อืม
ทำตัวลายเสือ
เรื่อยๆ
อืม
มา
ถั่วปีแหละ
ตำถั่วลายเสือภาษาว่า
เรียกตัวอะไรเนี่ย
ถั่วปี
เขาเรียกถั่วปลี
ถั่วปลีเนาะ
เพราะอะไรอ่ะ
ถั่วปีปี
เออ
ปี
ปี ทำไมถึงเรียกปี
ไม่มีปีไม่ออกนะถั่วนี้
เพราะ
ยายสมรว่าถั่วนั่ง
มันก็ถั่วปีเนาะอายุมันถั่วยืนยาวตัวนี้
อืม
ถั่วนั่ง
ปกติถั่วฝักยาวปลูกแป๊บเดียวก็เป็นหมากแล้ว
มือแรกของเสือพาไปนะคะที่วังปู่
อันนี้ไม่ถึงไม่คุ้มขวบไม่เป็น
ทานข้าวกับลุงช่าง
ถั่วปลีภาษาเขา
ประมาณ 6-7 เดือนถึงจะเป็นหมาก
อืม
ให้กิน
อืม
เขาเรียกถั่วปี
เอ๊ะ เสือไปบ้านผอมๆเนาะ
อ๋อ
ผอมเนาะ
อดจะหย่าแล้วไปอยู่บ้านเนาะ
บ่เห็นขึ้นต้นมาเปียก
อดจะหย่าแล้วเพราะว่า
เออ เออ
ดูแลแต่แม่นะ
ไม่มี
อืมจริง
ไม่มีกิน
เวลา
เสือกลับมาแล้วที่รู้สึกว่าไอ้เสือผอมนะ
ไม่มีเวลาไอ้อะไรแบบอยู่นี่มีคนทำให้กินเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่มีเวลาสวาปาม
อืม ป้าที่บ้านทำให้กิน
ลุงจ้างบอกไม่มีเวลาสวาปาม
ญาติหาให้กิน
เออ พูดแถวเหมือนแถวบ้านเราเลยเนาะสวาปาม
อยู่นี่อยากกินอะไรก็ไปกินไม่ต้องดูแลกันดูแลตัวเอง
อืม
ยอด
เอาลมมาแล้วนี่
ตกถึง 80% ของบ้าน
ป้าลมแรงมากเลยนี่
ก็เลยอดอยาก
เสือพยากรณ์อากาศพายุจะมาหรือเปล่า
หลังเที่ยงคืนนู่นตกแน่
มาอยู่แล้วช่วงนี้จนถึงวันที่23
พาดพี่น้อง พายุจะมาอีกแล้ว
ถึงวันที่23 มาแน่นอน
อืม สวัสดีค่ะ พี่นงเยา สวัสดีค่ะเจอไปทานข้าวนะคะ
ต้นพัดผมเหมือนมาจากฝั่งนู้นข้ามละข้ามฝั่ง
ป้า FC ลมแรงมากเลยเนี่ย
น้องชายผม
โอ้ยเฮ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 ้ย
อยากภาษามา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ปิดอันนี้ก่อน อืม
เพราะฉะนั้นมา
ไปพักยังไง
สวัสดีค่ะคุณนันคุณบุตรสบงนะคะ สวัสดีจ้า
มาเลย
คุณ50สวัสดีค่ะ
ยายสมอน่ะ
อืม
เดือนนี้เกือบไม่ได้แล้วเหรียญ
จ้าเสือเติมให้บอก
เดือนสิงหาน่ะ
โอ้
วันที่ลุงไปพระป่าวันเดียวแกขึ้นมา
อ๋อโอ้ลุงคะ
ก็เลยถึงเลย
มีคนถามว่าเสื้อแดงอ่ะ ชื่ออีหยังครับ อาจารย์โซดาน้ำ <laughs> อาจารย์โซดาน้ำถาม
ชื่อพลครับ
ได้ยินไหมคะอาจารย์ ได้ยินไหม
ไม่ใช่อาจารย์พลนะครับ
อืม ไม่ใช่อาจารย์พลนะ
อาจารย์พลก็มา
อืมอาจารย์โซดาน้ำมาในช่องสาวเจ้ย
มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
มากินข้าวเด้อ
ทานข้าวค่ะทานข้าว
ข้าวน้ำกันเด้อ
อืม
ใช่
ย่าอิ่มแล้วเหร
เขาไม่กินเขายังอ้วน
อย่ามันกิน
แม่ยุพาพรบอกสวัสดีทุกคนที่นาลุงนะคะจ้าสวัสดีค่ะ
ไปคนกินปักเก็บเสือหมดแล้ว
จ้า อยู่กับสาวแอนก่อนนะสาวเจ้ยไปทานข้าวค่ะ
มันหวานนะย่าระวังอ้วนนะจะบอกว่ามื้อข้าวกินข้าวเย็นแล้วกินผักเขียบนะ
สาวแอนทานข้าวแล้วของกินเยอะมากเลยวันนี้เสือ
มันมีน้ำตาล
มาถึงก็มีของฝากเยอะเลยทานนู่นทานนี่ทานผลไม้ไหว้จ้ะ
เสื้อแดงเหรอ หน่วยพยัคฆ์ภัยครับ
ย่าชอบอย่างนี้เหรอ
อาจารย์โซดาม
ที่บ้านมีไหมมีต้นไหม
น้ำค่ะคนเสื้อแดงชื่อหน่วยพยัคฆ์ภัย
อ๋อแต่ไปถามไม่มีมาเก็บเหรอ
<laughs> คำอีกแล้ว
ครับเดี๋ยวจะลงพื้นที่ครับ
เอาไฮอีกแล้วเอาไฮอีกแล้ว อ๋อจะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยใช่ไหมคะ ดีจังลูกแอนจำแม่ได้ด้วย
ไม่ ลงพื้นที่มีคนร้องครับมีคนร้อง
น้องแอนไม่ไลฟ์เหรอคะแอนถ่ายคลิปค่ะ ไอเจ้ยไลฟ์ไอเจ้ยไลฟ์ไปพี่ยุทธนันใช่ไหมคะ อ้าวคุณทนายศักรินให้สติกเกอร์สาวเจ้ย100 บาท
นู่น
โอ้ ขอบคุณพี่ทนายนะ
จะอยู่ประมาณ 60
พี่ทนายเดี๋ยวพรุ่งนี้แอนจะอวยพรไอขอพรให้เด้อ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขอพรให้
ไม่ได้เต็ม
แอนเลือกวันศุกร์
วันนั้นยายสมรขาไปหาข้าวเหนียวตัว
พี่ทนายก็จะได้มีแต่ความสุข
เก้าอ่ะเพื่อให้มันหักไปที
อ๋อเสือช่วยยายสมอนใช่ไหม
อืม
เออนะคะ เออดีใจด้วยเนาะ คุณโอเล่รักทุกคน
ป้าที่บ้าน อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ได้ทำกับข้าว
อืม
งานลำไม่เกี่ยง มีก็ลำไม่มีก็ลำ
<laughs> อืม
มีก็